สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Giant EV นะครับ เรามารีวิว Scooter ไฟฟ้านะครับจำหน่ายอยู่ที่ราคา 3,990 บาท ราคาเต็ม 4,200 บาทนะครับ มอเตอร์อยู่ที่ 300 วัตต์ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวตัวรถกันเลยสำหรับตัวรถนะครับ เราเปิดสวิตช์ขึ้นมา เราจะเจอกับหน้าจอแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับผม ด้านซ้ายก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ มีแตรแล้วก็เบรกนะครับ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟสัญญาณก็จะโชว์ด้านหลังรถนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย กดเบรกก็จะมีไฟสัญญาณเบรกนะครับ อยู่ด้านหลังปลอดภัยแน่นอนนะครับ เสร็จปุ๊บถ้าเราบิดสวิตช์อีกครั้งหนึ่งเป็นการเปิดปิดไฟหน้านะครับผมเสาหน้านะครับ กว้างขวางนะครับ มีกล่องชาร์จกับอุปกรณ์เครื่องมือช่างแถมมาให้นะครับผม เรามาดูวิธีการพับเก็บกันนะครับ พับเก็บตอนอันดับแรกเราพับเบาะก่อนนะครับผมพับเบาะแล้วก็เลื่อนสลักออกมา แล้วก็สามารถพับเบาะได้อย่างนี้นะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ เลื่อนสลักออกมาแล้วก็พับเก็บได้แบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับจำหน่ายอยู่ที่ราคา 3,990 บาทนะครับ จาก 4,200 บาทนะครับ มีหลายลายให้เลือกเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถติดต่อที่สาขาใกล้บ้านได้เลยนะครับ มีทั้งหมด 4 สาขานะครับ คือสาขาสำนักงานใหญ่ สาขาบึงหนองโคตรสาขากระนวน และสาขาอุดรนะครับ วันนี้ Giant EV Bike ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ